สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยายอ้มแม่บ้านอเมริกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาทำน้ำพริกเผาสูตรเด็ดค่ะ โอเคไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้พริกเม็ดใหญ่นี้นะคะ เราจะหาซื้อได้ในร้านค้าทุกที่นะคะ ตามวอลมาร์ทตามบิงโก้อะไรพวกนี้จะมีค่ะ พริกนี้ไม่เผ็ดนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็จะใส่พริกเผ็ดลงไปด้วยสักหน่อยก็ได้ เราจะใช้พริกประมาณ1ขีดนะคะ เราก็จะมาตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กเพื่อสะดวก ในการทอดนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันไปจนหมดนี่แหละค่ะ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา เคาะเอาเม็ดมันออกค่ะ เราก็จะเอาเฉพาะ พริกเม็ดพริกแบบนี้นะคะ เราจะเคาะออกให้หมดเลย อันนี้เป็นเนื้อแห้งนะคะ เนื้อแห้งทำเอง เราก็จะเอาเนื้อมาหั่น ที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็กะว่าให้ได้ประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ กระเทียมเอาเปลือกออกหมดแล้วนะคะ เราจะใช้หัวใหญ่ ขนาดนี้นะคะ2หัว หรือว่า ถ้าเราแกะแบบนี้แล้วก็จะประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ ใช้ทุบแล้วก็สับๆเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ ว่าเราจะมาหั่นแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ หั่นให้มันเป็น แว่นบางๆ มันจะได้ทอดง่ายขึ้นนะคะ เราจะทำเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยค่ะก็จะมีใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดนี่ใส่ประมาณสัก10ใบได้ เราก็จะมาหั่นฝอยให้มันเป็นเล็กๆ เพื่อง่ายในการทอดนะคะ ในการเจียว ก็ไม่ต้องเล็กมากขนาดนี้ก็ได้นะคะ หอมนะคะ อันนี้ใช้เป็นหอมแดง เราแกะเปลือกออกเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ1ถ้วยตวงนะคะ มันจะมากกว่ากระเทียมนิดนึง เราก็จะมาหั่น ให้มันเป็นชิ้นบางๆ หั่นขวางก็ได้ หั่นยาวก็ได้ค่ะ แล้วก็กุ้งแห้งเนื้อนะคะ1ถ้วยตวงแบบพูนๆเลยค่ะ โอเค เราจะเอาทุกอย่างนี้ไปทอดหรือว่าไปเจียวในน้ำมันก่อนนะคะ ตั้งไฟให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะเอาใบผักลงก่อน นะคะ เพราะว่าเราใบผักนี่มันจะไม่ค่อย เราก็จะทอดให้กรอบเลยนะคะ พอมันหมดฟองก็แสดงว่าได้แล้วค่ะ เราก็จะเอาออกใส่ กระชอนไว้ เสร็จแล้วเราก็จะเอากุ้งแห้งลงมาทอดค่ะ หลังจากที่เราทอดใบมะกรูดเสร็จแล้วนะคะ เอาใบมะกรูดออกเสร็จแล้วเราก็จะเอากุ้งแห้งที่เรา เตรียมไว้ลงทอดเลยค่ะ นี่นะคะ ได้ละ ทีนี้เราก็จะเอาออก ทอดให้กรอบหน่อยนึง เพื่อที่จะให้ตำได้สะดวกนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเนื้อลงมาทอดนะคะ ทอดประมาณ 2-3 นาทีก็ สุกแล้วค่ะ คือระวังอย่าให้มันไหม้เพราะว่าน้ำพริกของเรามันจะขมได้นะคะ ก็เหมือนกับเราทอดกินธรรมดานี่แหละค่ะทอดจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาพริกลงมา คั่วให้มัน ลงมาทอดนะคะ ให้มันสุกให้มันหอม อันนี้เราจะใช้เวลาไม่นานนะคะ พอเราได้กลิ่นหอม แล้วเราก็จะเอาขึ้นเลย นี่ค่ะ มันก็สุกมันก็ได้ละ เราก็จะเอาออกเลยนะคะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ เปิดไฟตอนแรกนี้เปิดไฟแรงเลย เราตั้งไฟปล่อยไว้ให้น้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนเสร็จแล้วเราก็จะเอากระเทียมมาลง กระเทียมกับหอมนี่เราจะเจียวกันคนละครั้งเพราะว่า เขาจะสุกไม่พร้อมกันนะคะ เราก็จะค่อยๆคน เราจะเกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้กระเทียมมันสุกสม่ำเสมอนะคะ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆ เดี๋ยวมันจะ สุกไม่เท่ากันนะคะ ทีนี้พอ เห็นว่าน้ำมันมันร้อนมากแล้ว แบบนี้ เราอาจจะหรี่ไฟลงเป็นไฟกลางได้ค่ะ เราก็จะเจียว คนไปเรื่อยๆนะคะ พอกระเทียมของเราเริ่ม เหลืองแล้วนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้เราก็จะเอาออก หลังจากที่เราเอากระเทียมออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะเอาหอมของเรามาลงเลย เราก็จะ เจียวไปอย่างนี้แหละค่ะ ก็ค่อยๆดูไป ค่อยคนไป ก็ไม่ต้องบ่อยมาก แล้วก็คนเพื่อที่จะให้เขาสุกเสมอกันนะคะ พอเราเห็นว่า หอมของเรามันเริ่มเหลืองเป็นสีทองแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟเลย ปิดไฟเสร็จแล้วเราก็จะเอามา
เทใส่ใน
กระชอน น้ำมันที่เราได้จากเจียวหอมและกระเทียม เราก็จะเก็บไว้ใส่ในน้ำพริกของเรานะคะ หลังจากที่เราทอดทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปั่นทีละอย่าง หรือว่าเราจะตำเลยก็ได้ค่ะ เราจะปั่นพริกก่อนนะคะ เราก็จะเอาพริกลงไปค่ะ นะคะ เราจะปั่นให้มันละเอียดแบบนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็ยังจะตำอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้น้ำพริกของเรามันนุ่มมันนิ่มขึ้น แต่ถ้าใครไม่อยากตำเราปั่นให้มันละเอียดแบบนี้เอาไปผัดเลยก็ได้นะคะ อันนี้เป็นพริกหลังจากที่เราป่นแล้วนะคะ เราจะเอามาตำอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้มัน เนื้อมันเนียนขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหอมเจียวกับกระเทียมเจียวและใบมะกรูดนะคะ เสร็จแล้วเอามาตำรวมกันอีกทีหนึ่งค่ะ เราก็จะตำไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้มันเนียน อาจจะตำไปสัก 2-3 นาทีก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่า ความพอใจเราว่าจะตำได้ขนาดไหน ถ้าเราไม่อยากตำเลยมันก็ได้อยู่เหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราปั่นแล้ว คือปั่นอย่างเดียวเสร็จแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ กระทะของเราหลังจากที่เจียวหอมเจียวกระเทียมออกแล้วนะคะ เอาน้ำมันออก กระทะไม่ต้องล้างก็ได้ค่ะ แล้วทีนี้เราเอามาตั้งไฟนะคะ เราก็จะเปิดไฟกลาง แล้วเราก็จะเอา พริก กับหอมกับกระเทียมที่เราตำเนี่ยมาลงเลยค่ะ อันนี้เราจะต้องทำใจเย็นๆหน่อยนะคะ จะใช้ไฟแรงมากไม่ได้ เราใช้ไฟกลางตอนที่มันยังไม่ร้อนเท่าไหร่ พอมัน ความร้อนมันขึ้นมาแล้วเราก็จะรีเป็นไฟต่ำนะคะ พอเราเห็นว่ามัน เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มร้อนขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นนะคะ แบบเข้มข้นเลย ใส่ลงไปประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะคนให้มันเข้ากัน แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ประมาณไม่ถึงครึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วเราก็จะผัดให้เขาเข้ากันนะคะ อันนี้เป็นกุ้งแห้งกับเนื้อแห้งนะคะ เราก็จะเอามาตำค่ะตำให้มันเข้ากัน ถ้าเราอยากจะให้มันมีชิ้นที่เราจะกินได้แล้วก็ตำหยาบๆแบบนี้เราก็ลงได้ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะตำให้มันละเอียดเราก็ตำจนมันละเอียดเลยได้นะคะ เมื่อเห็นว่าหม้อมันร้อน บ้างแล้วนะคะ เราจะหรี่ไฟลงเป็นไฟกลางต่ำประมาณเลข2นะคะ แล้วเราก็จะผัดต่อไป แล้วเราก็จะเอาเนื้อกับกุ้ง นะคะ มาทยอยใส่ลงไปแล้วก็ผัด เราจะใส่ลงไปจนหมดนะคะ กุ้งกับเนื้อที่เราเตรียมเอาไว้ ถ้าใครไม่อยากใส่เยอะก็ใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ ที่เราใส่เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ในขณะที่เราคนไปเรื่อยๆนี่เราก็จะเติมน้ำมันที่เราทอดกระเทียมกับหอมนะคะ เราก็จะมาใส่ลงไป อันนี้ประมาณสัก
1 ถ้วยตวงค่ะ
ใส่ลงไป เราก็จะค่อยๆเติมมะขามเปียก นะคะ เราก็ชิมดูไปเรื่อยๆ ชิมให้มันได้รสของเรานั่นแหละค่ะ ว่าเราอยากจะได้รสอะไร อันนี้ไฟไม่แรงเลยนะคะ เราจะใช้ไฟต่ำ ถ้าไฟแรงนี่มันจะไหม้นะคะ เสร็จแล้วหลังจากที่เราใส่น้ำมะขามเปียกใส่น้ำตาลปี๊บใส่อะไรลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำปลา ประมาณเดี๋ยวนะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ นี้เราจะต้องชิมไปด้วยนะคะ ว่าเราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ใส่ตามที่เราต้องการ นะคะ อันนี้เป็นเพียงแนะนำว่าเราใส่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ถ้าใครชอบกะปิเราจะใส่กะปิลงไปก็ได้ ถ้าใครไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วเราก็ชิมดูอีกทีหนึ่งรสชาติมันก็ดีขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็จะใส่เกลือไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ โอเคค่ะ รสชาติดีแล้ว นี่ค่ะ น้ำพริกเผาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีสันสวยงาม ชิมดูอร่อยแล้วค่ะ ใส่ต้มยำทำแกง ใส่อะไรแม้กระทั่งกินกับขนมปังก็อร่อยด้วยค่ะ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารเจือปน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ขวด แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ ถ้าเราคิดว่าเราจะใช้นานๆนะ ใส่ขวดแล้วก็ใส่ใน freezer ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ